สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่สอง การบวกและการลบ จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ เรื่อง สองจุดสาม การหาผลลบของจำนวนสามจำนวนค่ะ จุดประสงค์ หาผลลบของจำนวนสามจำนวนโดยตั้งลบที่ตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ ทบทวนความรู้กันค่ะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีขั้นตอนอย่างไรเอ่ย จำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ การหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ แล้วจึงนำไปลบกัน ถ้าหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางด้านซ้ายค่ะ พัฒนาความรู้ แม่มีเงิน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ให้พ่อ ห้าร้อยห้าสิบ บาท และให้พี่ สามร้อย บาท แม่จะเหลือเงินกี่บาทคะ เอ ทำยังไงดีเนาะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรดีเอ่ย แม่มีเงิน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราก็ต้องขึ้นมาก่อนเลย ให้พ่อแสดงว่ามันลดลงเราต้องเอาไปลบเก่งมาก และให้พี่ ให้แสดงว่าเงินมันต้องลดลง เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นการลบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนแบบนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบ ห้าร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ คุณครูพูดบ่อยมากนะคะ แบบนี้นะ ต่อไปค่ะ พัฒนาความรู้ในเรื่องของการลบในโจทย์เมื่อสักครู่นี้ แบบนี้เขาเรียกว่าโจทย์ปัญหา แบบนี้นะคะ โจทย์ปัญหา แต่เมื่อสักครู่นี้ที่มีตัวเลขเฉยๆ เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ เรามาดูขั้นตอนในการหาผลลบกันค่ะ หาผลลบทีละสองจำนวนโดยการตั้งลบ โดยการเอา แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กับ ห้าร้อยห้าสิบ มาลบกันก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย ห้าร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นวิธีทำก็จะเขียนว่า แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย ห้ ร้อยห้าสิบ หลัก ตรงกัน เลขโดดในแต่ละหลักต้องตรงกัน จากนั้นเอามาลบกัน ห้าลบศูนย์ได้ ห้า เจ็ดลบห้าได้ สอง และแปดลบ ห้า เหลือ สาม นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในสองจำนวนนี้จะมีจะได้คำตอบว่า สามร้อยยี่สิบห้า แต่ยังไม่จบเราจะต้องเอาไปลบกับตัว สามร้อย ตัวนี้ก่อนถึงจะรู้ว่าแม่เหลือเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปขั้นที่สอง โดยการเอา สามร้อยยี่สิบห้า อันนี้ ไปลบกับ สามร้อย นั่นเองค่ะ เราก็เริ่มเลย สามร้อยยี่สิบห้า ลบกับ สามร้อย อย่าลืมว่าเลขโดดต้องตรงกันนะคะ อันนี้หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย จากนั้นก็เริ่มลบเลยค่ะ มีอยู่ ห้า ลบออก ศูนย์ เหลือ เหลือ ห้า เก่งมากค่ะ มีอยู่ สอง ลบออก ศูนย์ เหลือ สอง เหมือนเดิม มีอยู่ สาม ลบออกไป สาม ก็คือชูนิ้วมา สาม แล้วลบออกไป สาม เพราะฉะนั้นจะเหลือ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบ ห้าร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อย จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ หรือ หรือมีอีกวิธีหนึ่งคือ ลบยาวกันมาเลย แบบนี้วิธีทำ เอา แปดร้อยเจ็ดสิบห้า มาลบกับ ห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งคำตอบมันจะต้องได้เหมือนเดิมคือ สามร้อยยี่สิบห้า ห้าลบศูนย์ก็เหลือ ห้า เจ็ดลบออกไป ห้า จะเหลือ สอง แปดลบออกไป ห้า จะเหลือ สาม นั่นเองค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมายลบเลย ลบกับ สามร้อย ตรงนี้ นี่ สามร้อย ขีดเส้นใต้ เพราะอันนี้คือจำนวนที่ สาม แล้ว เราก็เริ่มลบเลย ห้า ลบออกไป ศูนย์ เหลือ ห้า สอง ลบออก ศูนย์ เหลือ สอง สาม ลบออก สาม เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้เท่ากันเลย คือได้ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าการลบแบบสามจำนวน ยาวลงมาเลยนะ ไม่ต้องทำขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองนะคะ ทำยาวลงมาแบบนี้ก็ได้ เราไปดูกันเลยค่ะว่า การหาผลลบในข้อต่อไปนั้นเด็กๆจะคิดได้หรือไม่เอ่ย เริ่มเลยค่ะ คุณครูมีโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ให้ว่า หกร้อยแปดสิบสาม ลบ แปดสิบสาม ลบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ เราก็เอา หกร้อยแปดสิบสาม ลบกับ แปดสิบสาม ตัวนี้นั่นเองค่ะ เราขีดเส้นใต้เลย ถ้าเราต้องใช้สมุดเราต้องขีดเส้นใต้นะ แต่ถ้าเราหนังสือหนังสือมันมีช่องอยู่แล้วเราก็ไม่ต้อง คราวนี้เราก็เริ่มลบเลยค่ะ สามลบสามเหลือ ศูนย์ แปดลบแปดเหลือ ศูนย์ หกไม่มีตัวลบ ดึงลงมาค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมาย ลบ ลบด้วย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็เริ่มลบเลย ศูนย์ลบเก้าได้ไหม มีตังค์อยู่ศูนย์บาทจะซื้อขนมเก้าบาท ไม่ได้ ตามหลักเขาบอกว่าให้กระจายไปตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นศูนย์ ศูนย์ก็บอกว่าฉันก็ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้น ศูนย์ก็เลยไปยืมที่หกมา ยืมหกมาหนึ่งหนึ่ง หกตัวนี้เลยเหลือ ห้า จากนั้น ศูนย์ก็เลยได้ขอยืมสิบตัวนี้ เห็นไหมคะ หนึ่งบวกศูนย์อยู่ใกล้ศูนย์ก็เลยกลายเป็นสิบ เพราะฉะนั้นสิบโดนยืมไปหนึ่งหนึ่ง สิบตัวนี้จึงเหลือ เก้านั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มลบได้แล้ว มีอยู่สิบลบออกเก้า เอาเก้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบ เก้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบ เก้าแล้วสิบ นักเรียนชูขึ้นมากี่นิ้วคะ เก่งมากค่ะ หนึ่งนิ้ว ก็ใส่เลขหนึ่งลงไป จากนั้นเก้ามีอยู่เก้าลบออกเก้าก็จะเหลือศูนย์ ห้าลบออกสี่ก็จะเหลือหนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะตอบว่า หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ เขาอ่านจริงๆว่าหนึ่งร้อยเอ็ด เป็นการอ่านที่ถูกต้องค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้ สี่ร้อยสิบหก ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบหนึ่งร้อยสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นแรกเลยคือ เขียนวิธีทำ จากนั้นใส่จำนวนแรกขึ้นมาเลย สี่ร้อยสิบหก ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขีดเส้นใต้ จากนั้นก็เริ่มลบกันค่ะ หก มีอยู่หก ลบออกไปห้า เหลือ เอาห้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงหก ห้าแล้ว หก ชูขึ้นมาแค่หนึ่งเดียว จากนั้นมีอยู่หนึ่งลบออกสองได้ไหมคะ มีอยู่หนึ่ง ลบออกสองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไป ยืมข้างๆ คือยืมเลขสี่มา ยืมสี่มาหนึ่ง หนึ่ง สี่เลยเหลือ สาม ถูกต้องค่ะ จากนั้นเราก็เอามาลบเลย มีอยู่สองลบ มีอยู่สิบเอ็ดลบออกสอง ให้เด็กๆเอาเลขสองไว้ในใจแล้วชูมือขึ้นมาค่ะ นับต่อให้ถึงสิบเอ็ด สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้กี่นิ้วคะ เก่งมากค่ะ ได้เก้านิ้ว จากนั้นเอาสามไปลบกับหนึ่ง สามลบหนึ่งได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งไว้ในใจนับต่อให้ถึงสาม หนึ่งแล้ว สอง สาม ชูขึ้นมากี่นิ้วคะ สองนิ้วถูกต้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือเลขสองนั่นเองค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมาย ลบ เพราะว่าเราจะลบ จำนวนถัดไปคือ หนึ่งร้อยสองนั่นเองค่ะ อย่าลืมถ้าใส่สมุดเราต้องขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ จากนั้นมีอยู่หนึ่งลบออกสองได้ไหม มีอยู่หนึ่ง นักเรียนลองชูขึ้นมาหนึ่งสิ แล้วจะลบออกสองได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องไป ยืมเก้ามา ยืมตัวนี้ ยืมเก้ามาหนึ่งหนึ่ง เก้าเลยเหลือ แปด เห็นไหมคะ ยืมเก้ามาหนึ่ง หนึ่ง เก้าเลยเหลือแปด หนึ่งมาคู่กับหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย สิบเอ็ด ถูกต้อง สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเอาสองไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบเอ็ด สองไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาแล้วนับต่อให้ถึงสิบเอ็ดค่ะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด กี่นิ้วคะ ถูกต้องค่ะ เก้านิ้ว จากนั้น แปด ลบศูนย์ก็เหลือแปด สอง ลบออกหนึ่งก็เหลือ หนึ่งนั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ เด็กๆทันไหมคะ น่าจะทันเนาะ เพราะว่าเด็กๆทำมาหลายหน้าแล้วเนาะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้ เก้าร้อยสี่สิบ ลบ เก้าสิบห้า ลบ สี่สิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เริ่มแรกเลยทำยังไงนะคะ เขียน วิธีทำ จากนั้นใส่ เก้าร้อยสี่สิบ ลบ ลบเท่าไหร่คะ เก้าสิบห้า เด็กๆดูนะ จำนวน เลขโดดต้องตรงหลักกันนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ขีดเส้นใต้ค่ะ ต่อไปค่ะ มีอยู่ศูนย์ลบออกห้าได้ไหม มีอยู่ศูนย์ลบออกห้าไม่ได้ ต้องไปขอยืมสี่มาหนึ่งหนึ่ง สี่ตัวนี้เลยเหลือสามเห็นไหมคะ จากเมื่อกี้มีศูนย์ บวกหนึ่งหลักสิบก็เลยกลายเป็นสิบเพราะฉะนั้นมีอยู่สิบลบออกห้าเด็กๆเอาห้าไว้ในใจ แล้วนับต่อให้ถึงสิบ ห้าไว้ในใจชูมือขึ้นมาแล้วนับต่อให้ถึงสิบค่ะห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้เท่าไหร่คะ ห้า ถูกต้องจากนั้นมีอยู่สามลบออกเก้า ได้ไหมคะ มีอยู่สามเด็กๆลองชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แล้วจะลบออกไปเก้านิ้วได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเลยต้องไป ขอยืมเก้ามา ขอยืมมาหนึ่งหนึ่งเห็นไหมคะหนึ่งจะมาอยู่ในหลักสิบเพราะฉะนั้น สามตัวนี้เลยกลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบสามส่วนเก้าตัวนี้ถูกยืมมาหนึ่งหนึ่งเลยเหลือแปดนั่นเองค่ะ เอาละคราวนี้สิบเก้า สิบสามลบเก้าได้เท่าไหร่เอ่ยสิบสามลบเก้าเอาเก้าไว้ในใจค่ะ เก้าไว้ในใจชูมือขึ้นมา แล้วนับต่อให้ถึงสิบสาม เก้าไว้ในใจชูมือขึ้นมานับต่อให้ถึงสิบสามค่ะเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสองและสิบสามกี่นิ้วคะ ถูกต้องค่ะสี่นิ้วจากนั้นแปดตัวนี้ไม่มีตัวลบให้เราดึงลงมาเลยจากนั้นเราเพิ่งลบกันไปสองจำนวนเราก็ใส่เครื่องหมาย ลบลบกับสี่สิบหก สี่สิบหกถูกไหมคะหลักสิบกับหลักหน่วยเท่านั้นขีดเส้นใต้ เอาละ ห้ามีอยู่ห้าลบออกหกได้ไหมคะมีอยู่ห้าเด็กๆชูมือมาสิมีอยู่ห้า จะลบออกหกได้ไหม ไม่ได้ไม่พอเราเลยต้องไปขอยืมสี่มาหนึ่งหนึ่ง เห็นไหมคะสี่ตรงนี้เลยเหลือสาม หนึ่งมาอยู่ในหลักสิบของห้าเพราะฉะนั้นห้าตัวนี้เลยกลายเป็นสิบห้านั่นเองค่ะเด็กๆอย่างงนะสิบห้าเพราะฉะนั้นสิบห้าลบออกหกเอาหกไว้ในใจค่ะ หกไว้ในใจชูมือขึ้นมา แล้วนับต่อให้ถึงสิบห้า ทำไมนะเอาหกไว้ในใจ แล้วชูมือขึ้นมานับต่อให้ถึงสิบห้าค่ะหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้กี่นิ้วคะ เก่งมากค่ะ ได้เก้านิ้ว จากนั้นมีอยู่สามลบออกสี่ได้ไหม มีอยู่สามจะลบออกสี่ไม่ได้ ไม่พอ เพราะฉะนั้นเลยต้องไปขอยืมแปดมาหนึ่ง หนึ่ง เห็นไหมคะ หนึ่งจะมาอยู่ในหลักสิบ เพราะฉะนั้นสามตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบสามนั่นเอง ส่วนแปดตัวนี้ถูกขอยืมมาหนึ่ง หนึ่ง แปดเลยเหลือเจ็ดนั่นเองค่ะ เอาละคราวนี้ลบกันต่อ สิบสาม ลบออกสี่ ทำยังไงคะ เอาอะไรไว้ในใจ เอาสี่ไว้ในใจ แล้วก็ชูมือขึ้นมาเตรียมนับต่อให้ถึงสิบสามนั่นเองค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กี่นิ้วคะ นับได้กี่นิ้วเอ่ย เก้านิ้วได้ตามคุณครูไหมเอ่ย ส่วนเจ็ดตัวนี้ไม่มีตัวลบให้ดึงลงมานั่นเองค่ะ ขีดเส้น เพราะว่าไม่มีจำนวนที่เราจะต้องลบแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ทันเนาะ ไม่เร็วไปนะคะ ต่อไปเราไปดูอีกข้อหนึ่งค่ะ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ลบ สามร้อยสี่สิบเก้า ลบ สองร้อยห้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อย่างแรกเลยคือต้องเขียนวิธีทำ จากนั้นก็เริ่มลบเลยค่ะ เอา หกร้อยสี่สิบเจ็ด มาตั้งก่อน แล้วก็ลบด้วย สามร้อยสี่สิบเก้า ขีดเส้นใต้ถ้าอยู่ที่สมุดของเรานะคะ จากนั้นก็เริ่มลบเลยค่ะ มีอยู่เจ็ด ลบออกเก้าได้ไหม ถ้าเด็กๆยังงงอยู่ มีอยู่เจ็ด ชูนิ้วขึ้นมาเจ็ดนิ้ว แล้วจะหักออกไปเก้านิ้วได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่พอต้องไปขอยืมสี่มา ขอยืมสี่มา หนึ่ง หนึ่ง สี่ตัวนี้เลยเหลือสามนั่นเองค่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นจากเจ็ดตัวนี้มีเลขหนึ่งมาอยู่ที่หลักสิบ เพราะฉะนั้นเจ็ดตัวนี้เลยกลายเป็นสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ จากนั้นทำยังไงคะ เก่งมาก เอาเก้าไว้ในใจ เก้าไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาเตรียมนับให้ถึงสิบเจ็ด ชูมือขึ้นมาเตรียมนับให้ถึงสิบเจ็ด เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กี่นิ้วคะ เก่งมากค่ะ แปด นิ้ว จากนั้น สาม ลบออกสี่ได้ไหม มีอยู่สามนิ้วจะลบออกสี่นิ้วได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องไป ขอยืมหกมาอีกหนึ่ง หนึ่ง หกตัวนี้เลยเหลือห้า ส่วนสามตัวนี้กลายเป็นสิบสามแล้ว เห็นไหมคะ เพราะหนึ่งที่ยืมมามาอยู่ในหลักสิบนั่นเองค่ะ จากนั้นก็เริ่มลบเลย เอา สิบสาม ลบออก สี่ สิบสาม ลบออก สี่ ทำยังไงเอ่ย เอา เก่งมาก เอา สี่ ไว้ในใจ ชูหนึ่ง ชูมือขึ้นมาค่ะ สี่ ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา เตรียมนับให้ถึง สิบสาม เตรียมนะคะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ มีกี่นิ้ว เก้า นิ้วถูกต้อง จากนั้น ห้า ลบออก สาม เอา สาม ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา นับให้ถึง ห้า สาม แล้ว สี่ ห้า เหลือ สอง เห็นไหมคะ จากนั้นทำยังไงต่อ ใส่เครื่องหมาย ลบ ลบกับอะไร ลบกับจำนวนถัดไปคือ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ขีดเส้นใต้ อย่าลืม ถ้าอยู่ในสมุด แต่ถ้าอยู่ในหนังสือเราไม่ต้องขีดเส้นนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็เริ่มลบเลย แปดลบศูนย์เหลือ แปด เก้าลบห้าเหลือ สี่ สองลบสองเหลือ ศูนย์ เด็กๆงงไหม ตรงนี้ เอาห้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงเก้านั่นเองตรงนี้นะคะ ห้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงเก้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะได้สี่นิ้วพอดี แบบนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันในวันนี้ ข้อสุดท้ายโจทย์ว่า หนึ่งพัน ลบ สามร้อยเจ็ดสิบหก ลบ สองร้อยสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หนึ่งพัน ลบ สามร้อยเจ็ดสิบหก ลบ สองร้อยสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นแรกเราจะต้องเขียนวิธีทำ จากนั้นเอาเลขอะไรมาก่อนเลย หนึ่งพัน ถูกต้องค่ะ เอา หนึ่งพัน มาใส่ในช่องหรือใส่ให้ตรงกันนะ ถ้าเป็นสมุดเราจะไม่มีช่องเนาะ เราก็เขียนให้มันห่างๆนิดนึง จากนั้นใส่เครื่องหมายลบ ลบกับ สามร้อยเจ็ดสิบหก อย่าลืมนะคะ เลขโดดต้องตรงหลักกันนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันนะคะ จากนั้นก็เริ่มลบเลย มีอยู่ศูนย์ ลบออกหกได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมคะ ไปหาศูนย์อีก ไปยืมข้างๆ ศูนย์บอกฉันก็ไม่มีอ่ะ ทำไงต่อ ฉันก็ไปยืมต่อ ศูนย์บอกฉันก็ไม่มี แต่เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะไปยืมให้ ใช่ไหม ศูนย์ตัวนี้ก็เลยไปยืมหนึ่งมา หนึ่งตัวนี้ก็เลยเหลือศูนย์เห็นไหมคะ จากนั้นศูนย์ตัวนี้มีอยู่สิบแล้ว เลยให้ศูนย์ตัวนี้ขอยืมไปหนึ่งหนึ่ง จากสิบเลยเหลือเก้า เห็นไหมคะ ถูกยืมไปหนึ่งหนึ่งต้องเหลือเก้า แล้วก็ใส่สิบตรงนี้ จากนั้นยังไม่ยังไม่หมด เราต้องให้ศูนย์ตัวแรกเขาขอขอยืมไปด้วยเพราะเราใจดี อ่ะ เราก็ให้เขาขอยืมไปหนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งมาอยู่ในหลักสิบก็เลยกลายเป็นสิบนั่นเองค่ะ จากสิบตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเก้า เพราะถูกขอยืมไป คราวนี้ลบได้หรือยังคะ ลบได้แล้ว มีอยู่สิบลบออกหก คือเอาหกไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบ เอาเจ็ดไว้ในใจนับต่อให้ถึงเก้า เอาสามไว้ในใจนับต่อให้ถึงเก้า ง่ายไหม ง่าย อ่ะ ลองค่ะ หก หกไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา หกแล้ว นับต่อให้ถึงสิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือสี่ เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ทันเนาะ เจ็ด แล้วก็นับต่อให้ถึงเก้าก็ได้สอง สาม นับต่อให้ถึงเก้าก็ได้หก ส่วนตัวนี้เป็นศูนย์อยู่แล้ว จากนั้นใส่เครื่องหมาย ลบ ลบกับอะไร ลบกับ สองร้อยสิบห้า ค่ะ ขีดเส้นใต้ เอาล่ะ เรามาลบกันเลย มีอยู่สี่ ลบออกห้าได้ไหม อืม ไม่ได้ สี่น้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นสี่เลยไปขอยืมสองมาหนึ่งหนึ่ง ถูกไหมคะ ยืมมาแล้วมาอยู่ในหลักสิบก็เลยกลายเป็นสิบสี่ ส่วนสองตัวนี้เหลือหนึ่งค่ะ จากนั้นเอาห้าไว้ในใจ เตรียมชูนิ้วเลย ชูมือ ห้าไว้ในใจ นับต่อให้ถึงสิบสี่ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กี่นิ้วคะ เก้านิ้ว ได้ตามคุณครูหรือเปล่า อ่า คุณครูบวกไว้สำเร็จแล้ว คราวนี้หนึ่งลบออกหนึ่งก็คือมีอยู่หนึ่งลบออกหนึ่งก็เหลือศูนย์นั่นเองค่ะ มีอยู่หกลบออกสองเหลือสี่ ถ้ายังไม่รู้ก็เอาสองไว้ในใจ นับต่อให้ถึงหก สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก ก็ได้สี่นิ้ว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สี่ร้อยเก้า ค่ะ เด็กๆพอทำได้ไหมคะ ฝึกทำบ่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะชินเองต่อไปเห็นตัวเลขเราก็จะจำได้เลยนะคะ สำหรับงานในวันนี้ เด็กๆจะได้ทำในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบสอง คือหน้านี้นะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบสอง เด็กๆลองทำดูนะคะ ค่อยๆคิด อย่าใช้เครื่องคิดเลขเป็นอันขาดนะ ลองทำแบบที่คุณครูทำ เอาเลขล่างไว้ในใจแล้วนับต่อให้ถึงเลขข้างบน ถ้าข้างบนไม่พอให้เราขอยืมนั่นเองค่ะ อย่าลืมว่าต้องถ่ายภาพขณะเรียนแล้วก็ทำงานเสร็จแล้วมาส่งคุณครูด้วยนะ สำหรับวันนี้ อย่าลืมล้างมือ สวมแมส สวัสดีค่ะ